สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะมา อัปเดตเด็กชายลิก้าครับ ลูกชายของอเมริกา779นะครับนี่ ในวัย6เดือน เบิ่งครับ โอ้โหใจลูกนี่สุดยอดเลยครับ หนังหนา ขาใหญ่ตอนออกใหญ่ครับ เลย มีโอกาสมาอัดคลิปให้เบิ่งครับ พัฒนาการ เชื่องครับตัวนี้ เบิ่งดากครับ ดากเป็นดาก เบิ่งตะหนอกครับ โอ้ตะหนอก เบิ่งหน้าครับหน้ารอวะครับ เป็นไงครับ ผู้ใดสนใจก็ ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้นะครับ ยานมติดต่อตะพงเลยครับ อันนี้วัวตะพง วัวตะพงนะครับวัวตะพง บึงมัน นอนแล้ว นอนแล้ว โอเคครับ อันนี้ไว้6เดือนที่เขา7เดือนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เด้อสวัสดีครับ